สวัสดีค่ะน้องเฟียสเองนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงของการโหวตของรายการซูเปอร์เทนนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เหลืออีก 2 วันสุดท้ายแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้โหวตเนี่ยก็อยากให้พี่ๆเนี่ยรีบโหวตกันเลยนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีก 2 วันสุดท้ายแล้วนะคะ วิธีการโหวตเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูตามคุณพ่อในคลิปได้เลยนะคะ
ก็สวัสดีนะครับพี่ๆครับ ก็คุณพ่อน้องเฟียสนะครับ เพื่อเป็นการโหวตที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อขออนุญาตนะครับ พาพี่ๆช่วยโหวตน้องเฟียสนะครับ เพราะว่าการโหวตที่เราโหวตกันมานะครับ มันก็ไม่สามารถทำให้อันดับมันขยับได้นะครับ เดี๋ยวพี่ๆก็โหวตตามคุณพ่อเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีหมายเลขที่สามารถทำให้อันดับมันของน้องเฟียสเนี่ยสามารถขยับได้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ให้พี่ๆเข้าไปที่หน้าแฟนเพจเลยนะครับ หน้าแฟนเพจของ หน้าแฟนเพจของซูเปอร์จิ๋วนะครับซูเปอร์จิ๋วซูเปอร์เทนนะครับพี่ๆก็เข้าไปที่หน้าแฟนเพจนะครับเข้าไปที่หน้าแฟนเพจเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้พี่ๆกับกดส่งข้อความนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะกดส่งข้อความนะครับ
แล้วมันก็จะขึ้นสมัครร่วมรายการโหวตนะครับ กดเลือกโหวต10 สุดยอดอัจฉริยะตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นแบบนี้ก็ ให้พิมพ์คำว่าโหวตลงไปในช่องนะ พิมพ์คำว่าโหวตนะครับ เสร็จแล้วพอเราขึ้นแบบนี้ปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะมี AI ตอบกลับเรานะครับ ถ้าไม่ตอบกลับนี่ครับตอบมาแล้วนะ เนี่ย มันก็จะขึ้นรายละเอียดต่างๆนะครับ เวลาแล้วก็กดเริ่มโหวตนะ พอกดเริ่มโหวตปุ๊บมันก็จะให้ระบุอายุนะครับ อายุใส่เท่าไหร่ก็ได้เนาะเราใส่อายุน้อยๆเลย25นะเราใส่25แล้วก็ส่งไปนะเพื่อเป็นการตรวจสอบระบบ AI นะครับโปรดระบุจังหวัดที่ท่านอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็เลือกไปหนึ่งจังหวัดนะครับ นะ ฮะแล้วก็ส่งไปนะ จังหวัดเลือกจังหวัดที่ท่านอยู่เลยนะครับนะมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ฮะแล้วก็เริ่มโหวตเลยนะท่านจำเป็นต้องโหวต10 คนนะครับ10 จาก 20นะฮะการโหวตถึงจะสมบูรณ์นะครับโหวตเลยนะครับเราก็โหวตเลย มันก็จะขึ้นรูปมาให้นะครับ ทีนี้วิธีการเลือกตรงนี้สำคัญมากนะครับ ก็ให้พี่ๆเลือก หมายเลข S13 ก่อนนะครับ S13 ก่อนเลยที่น้องเฟียสนะครับ เลือกตามนี้เลยนะครับ เป๊ะๆเลยนะฮะ S13 ปึ๊บตึกไปแล้วนะครับ หมายเลขต่อไปที่จะเลือกนะครับ อีก 9 อันดับนี้ต้องเลือกตามนี้เป๊ะๆไม่งั้นอันดับจะ ไม่ขยับนะครับ อันดับจะไม่ขยับนะครับ เราก็จะมาเลือกอันต่อไปก็เป็น
หมายเลข S2 นะครับ S3 S7 หมายเลข S11 หมายเลข S12 หมายเลข S14 หมายเลข S16 หมายเลข S18 หมายเลข S19 ก็เป็นอันว่าครบทั้ง 10 หมายเลขนะครับ ได้เลือก 10 หมายเลขแล้วก็ส่งเสร็จสมบูรณ์นะครับ
นี่ครับ เรากดยืนยันไปแล้วนะ นี่ครับ นะฮะแล้วก็ข้อความจะตอบกลับมาว่า เราได้ทำการโหวตเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเราโหวตเสร็จสมบูรณ์แล้ว ฉะนั้น ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะแชร์กิจกรรมที่ร่วมกิจกรรมได้นะครับ ร่วมโหวต10สุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ในการ โหวตนะครับ ก็แนะนำพี่ๆไว้เท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่โหวตให้กับน้องเฟียสนะคะ น้องเฟียสก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ